ทุกคนอีกสักครั้งนะครับ พอดีอันนี้เป็นคำเรียกร้องของเจ้าสาวเขาบอกว่าไหนๆเขาก็แต่งแล้ว เขาก็อยากจะให้คนที่ยังไม่แต่งนะครับมารับดอกไม้ ครับแต่คนที่แต่งแล้วไม่ต้องลุกนะครับเพราะว่าจะจะ ฮะลุกเอาลุกได้แต่ให้มารับนะครับอ่าเรียนเชิญนะครับเพื่อนเจ้าสาวนะครับที่คิดว่าตัวเอง โสดนะครับอ่าก็เรียนเชิญนะครับ อ่าเจฮอนเออเจฮอนอ่าเจฮอน อ๋ออ๋อโอเคโอเคครับมาครับมาครับ อ่าคุณครูส้มที่ว่ารู้จักกันนะครับคุณครูส้มนะครับ คุณครูส้มมาแย่งชิงดอกไม้กับเขาหน่อยนะครับ อ่าการการการลุกมาครับการ แล้วก็ใครอีกนะ เอ้ย ใครอ่ะคนนั้นอ่ะ เพื่อนฮอน เออครับครับเรียนเชิญครับ อ่าน้องปอนด้วยครับน้องปอนน้องปอนเร็วน้องปอนเร็ว ปอนเร็ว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  เร็วเร็ว นะครับ อ่าเรียนเชิญนะครับถ้าไม่ลุก ถ้าไม่ลุกก็ขอให้ลุกนะครับตอนนี้อ่าเห็นไหมเห็นไหม
ครับสำหรับวันนี้ทาง
อ่า
ฝ่ายบ้านหนองเขียวของเราก็ ทางเจ้าสาวฝ่ายเจ้าสาวแล้วคุณครูวันวิสาคุณครูปุ้ยก็ขอเรียนเชิญคุณครูวันวิสายังโสดครับ
อ่า อ่า อ่ะให้ตัวเองให้ให้ตัวเองเรียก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 
เรียนเชิญครับเรียนเชิญหน้าเวทีเลยครับอ่าด้านล่าง
เรียกคนที่สดๆขึ้นมา
เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะโรยกลีบกุหลาบ
เอ่อขอเชิญเพื่อนเจ้าสาวทุกคนเลยนะคะศักดิ์สยามค่ะเชิญข้างหน้าหมดเลยค่ะ
โรยดอกไม้ เพราะว่าคนไหนไม่มีคู่
เลยค่ะ
ยังเชิญข้างหน้าเลยครับ จะได้เป็น ครับ
พนักงานบัญชีศักดิ์สยามนะคะเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
คุณครูวันวิสา ซึ่งท่านก็เป็นคุณครูอยู่ที่นี้ครับท่านยังโสดครับท่านหนุ่มๆอุตรดิตถ์ครับโอ้คุณครูของผมสองคนครับ
เชิญค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองเขียวยังโสดนะครับ
ค่ะเชิญค่ะเร็วๆนะคะ เร็ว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  คุณตู่ค่ะคุณตู่นะคะถ้าไงเรียนเชิญด้วยนะคะ ไม่ไม่ได้ค่ะต้องให้ต้องต้องให้เจ้าตัวมาเองนะคะ
เรียนเชิญนะครับคนสลับคนโสดเขาบอกให้สลับคนโสดอย่างเดียว คนไม่โสด กับคนไม่โสดนะครับก็บอกให้คนโสดอย่างเดียว โรยกลีบกุหลาบช่อดอกไม้นะตรงนี้คือ
ใครโสดค่ะเชิญเลยนะคะ
ให้ความรักความ ทุกสิ่งอย่างสำหรับ คู่บ่าวสาวครับ
อ๋อกำลังมากำลังมา
ซึ่งก็ เป็นโรยกลีบกุหลาบอย่างนี้ครับสีสันวัน ถือว่าผ่านที่ที่ผ่านมาวันวาเลนไทน์ผ่านไปสดๆร้อนๆครับวันแห่งความรักซึ่งถือวันนี้ ก็ถือว่าเป็นวันแห่งความรักอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคู่บ่าวสาวและ
โอ้ย
หนุ่มๆสาวๆที่โสดครับ
ทำไม ทำไมยืนเรียงลำดับกันขนาดนั้นเนี่ยโอ้โห ยืนเป็นกลุ่มยืนเป็นกลุ่มเลย เอ่อจริงๆแล้วดอกไม้ดอกไม้ไม่มีอะไรนะครับแต่มีพันหนึ่ง โอ้ยสองพันนั้นเนี่ย อ่ะ
ใครจะเป็นคู่เป็น
เอ่อผู้ชายก็ได้นะครับผู้ชายก็รับได้ครับ
คนที่รับได้ตอนนี้ถือว่าเป็นคนที่โชคดีสุดๆนะครับ
เอ่อแต่ถ้าผู้ชายมาคนเดียวก็จะเป็นกระเทยเป็นอะไรไปเงี้ยไอ้คนเนี้ย <laughs> อ่ะ เอ่อ อ้าวนับนะครับนับนะครับ
เสียงทายครับใครจะเป็นคนต่อไปสำหรับคู่บ่าวสาวครับ
อ่า อย่าโยนแรงครับมันจะติดหลังคา
ครับเจ้าสาวจะเริ่มแล้วครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
ครับเออสาม ครับครับโอ้โห
อ้าว
ครับถือว่าเป็นคนที่โชคดีกับ
สรุปอ่ะ คนหนองเขียวอีกแล้วเออ
คนน้องเขียวอีกแล้วครับ ครับก็หวังว่าโอกาสข้างหน้า คนที่ได้รับช่อดอกไม้ช่อนี้ผูกพันด้วยความรักความลึกซึ้ง ตรงนี้หวังว่าท่านก็จะคงจะได้เข้าพิธีวิวาห์ ก็บอก ครับหนุ่มอุตรดิตถ์ว่างไหมครับมีคนว่างไว้เพราะว่าท่านก็เป็นคนครูสอนอยู่ที่นี่แต่ถ้าว่าง เจอท่านอะไรนั่นเลยครับ ท่านก็เป็นคนสอนอยู่ที่นี่นะครับ ครับผมครับช่วงนี้ก็คือ จบไปดีนะตรงนี้นะครับเนาะ